ได้รับคะแนนเสียงไปอย่างท่วมท้นนะคะสำหรับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านใหม่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์แน่นอนว่ามีภารกิจใหญ่รออยู่ด้วยนะคะกับการทำหน้าที่หลังจากการรับเลือกตั้ง แล้วน่าจะต้องมีแนวทางในการทำงานอย่างไรนะคะวันนี้ดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ มาประเมินสถานการณ์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นภารกิจรออยู่ที่ไม่น่าจะง่ายเลยนะคะสำหรับท่านผู้ว่าท่านใหม่นะคะ
โจทย์กรุงเทพเป็นงานช้างนะครับ เพราะฉะนั้นคงต้องมียุทธศาสตร์ในการทำงานที่ดีนะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าคุณชัชชาติก็คงได้ไตร่ตรองมาเยอะนะครับ วันนี้ขอเสริมท่านอีกนิดหน่อยนะครับ ในการเชียร์ผู้ว่ากทมใหม่ทำงานใหญ่ให้สำเร็จเพื่อคนกรุงเทพครับ
แต่ถ้าไปดูที่ตัวท่านผู้ว่าคุณชัชชาติก่อนก็มีความแข็งแกร่งมีความไม่เหมือนใครอยู่มากนะคะ
เป็นฉายาที่น่าตื่นเต้นนะครับ เป็นผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีนะครับ ท่านได้รับคะแนนเสียงท่วมท้นนะครับ เรียกว่าแลนด์สไลด์เลยนะครับ คุณชัชชาตินะครับ เท่าที่ผมรู้จักนะครับ เป็นคนมีประสบการณ์ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนนะครับ เพราะฉะนั้นมีความพร้อมสูงนะครับ ที่สำคัญส่วนตัวท่านเองนะครับ มีวุฒิภาวะสูงนะครับ ฟังท่านพูดแล้วก็เข้าใจว่าท่านตกผลึกความคิดมาได้ดี และที่สำคัญที่สุดครับ ท่านตั้งใจจริงนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอเชียร์ผู้ว่าใหม่ทำงานใหญ่ให้คนกรุงเทพครับ และลองนึกดูว่าถ้าจะมีเหตุผลอะไรที่ทำให้ท่านทำงานสำเร็จยากนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องระบบราชการกับเรื่องการเมืองครับ ระบบราชการนะครับ ก็เป็นระบบที่ทำงานนะครับ ส่วนใหญ่มีปัญหาอยู่ตรงที่ว่ายึดติดกฎระเบียบมากนะครับ แล้วก็ชอบทำทุกอย่างเองนะครับ แบบแยกส่วนเพื่อจะอ้างว่าเป็นผลงานของตัวเองนะครับ กทมก็ถือเป็นหน่วยราชการเป็นหน่วยงานรัฐรูปแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่คุณชัชชาตินะครับ จะทำงานสำเร็จได้ต้องพากทมในฐานะหน่วยราชการนี่แหละครับ ไปสู่การทำงานรูปแบบใหม่ครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีหลักสามอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือต้องยืดหยุ่นนะครับ สอง หนุนพลังสังคม และ สาม ระดมเครือข่ายครับ
มาเรื่องเพิ่มความยืดหยุ่นก่อนนะคะอาจารย์จะต้องทำอย่างไรคะเพื่อที่จะทำให้กทมมีความยืดหยุ่นในการทำงานมากขึ้นนะคะ
ในฐานะหน่วยงานรัฐนะครับ กทมก็เหมือนกับหลายหน่วยงานนะครับ คืออาจจะติดกฎระเบียบได้ง่าย เพราะว่าถูกกฎระเบียบต่างๆกำกับมาเยอะนะครับ และทำให้ข้าราชการไปสนใจตัวกฎระเบียบเองนะครับ แทนที่จะสนใจประชาชนนะครับ สนใจว่าสุดท้ายประชาชนได้บริการดีหรือไม่ครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกนะครับ อยากชวนให้คุณชัชชาติไปชวนข้าราชการโดยเฉพาะผู้บริหารนะครับของกทมนะครับ มาทำ Design Thinking หรือคิดเชิงออกแบบครับเพื่อจะทำให้เข้าใจทุกข์ของประชาชน หรือที่เรียกกันว่ามี empathy กับประชาชนนะครับ จะได้ช่วยประชาชนแก้ปัญหาครับ และมีหลายเรื่องครับที่การแก้ปัญหาโดยตรงอาจจะแก้กฎระเบียบทั้งหมดยังไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต้องใช้วิธีที่เรียกว่าสนามทราย หรือว่า sandbox ครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คุณชัชชาติมีนโยบายเรื่องการศึกษา ซึ่งระดมความคิดจากประชาชนมามากมาย อยากปฏิรูปการศึกษาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แต่กฎระเบียบด้านการศึกษาของกระทรวงศึกษาเองก็มีอยู่เยอะครับ เช่นตัวหลักสูตรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใช้สนามทรายเช่นพื้นที่นวัตกรรมการศึกษานะครับซึ่งเป็นสนามทรายด้านการปฏิรูปการศึกษาที่ออกแบบไว้แล้วแล้วกำลังทดลองในแปดจังหวัดครับถ้ากทมเพิ่มเข้ามานะครับมาช่วยหนุนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาพร้อมกับใช้สนามทรายแห่งนี้ปฏิรูปการศึกษาด้วยนะครับก็จะช่วยให้งานคุณชัชชาติสำเร็จได้ง่ายขึ้นครับและจะมีสนามทรายอื่นๆอีกมากมายที่กทมอาจจะสร้างขึ้นมาได้นะครับมีเรื่องการแก้กฎระเบียบนะครับโดยเฉพาะกฎหมายอะไรที่กทมสามารถแก้ได้เองอันนี้เป็นสิ่งที่ควรทำครับใช้กระบวนการที่เรียกว่ากิโยตินกฎหมายจัดการกฎระเบียบที่มีปัญหาออกให้หมดนะครับและถ้าเกิดยังมีกฎระเบียบเหลืออยู่แก้ไม่ได้เพราะเกินความสามารถกทมนะครับก็อาจจะต้องใช้ระบบออนไลน์เช่นการให้อนุญาตอนุมัตินะครับก็เอาระบบออนไลน์มาใช้เป็นต้นนะครับ
อีกขาหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือภาคประชาชน ภาคประชาสังคมนะคะ ควรจะต้องมีกลไกในการทำงานร่วมกันอย่างไรคะ
เราจะเห็นได้ว่าเสียงถล่มทลายที่คุณชัชชาติได้รับคะแนนมาเนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากภาคสังคมครับอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงครับแล้วก็เห็นว่าคุณชัชชาติมีนโยบายเปิดให้อาสาสมัครต่างๆมาร่วมด้วยมากมายครับผมคิดว่าเป็นแนวความคิดที่ยอดเยี่ยมมากนะครับท่านก็จะใช้แอปนะครับที่เรียกว่า Traffy Fondue นะครับซึ่งก็เป็นแอปที่บอกว่าจุดไหนของกรุงเทพนะครับมีปัญหาฟุตบาทนะครับมีปัญหาน้ำท่วมมีปัญหาต่างๆรายงานเข้ามาครับถ้าทำอย่างนี้ได้ก็แปลว่าการที่กทมทำงานไม่ใช่ทำงานคนเดียวจะมีประชาชนอีกหลายล้านคนมาช่วยทำงานครับที่จะต้องเติมเข้าไปนะครับก็คือทำงานกับองค์กรประชาสังคมนะครับซึ่งเป็นการรวมกลุ่มของประชาชนเหมือนกันนะครับองค์กรผู้บริโภคองค์กรเรื่องเกี่ยวกับรถเมล์องค์กรเกี่ยวกับสุขภาพองค์กรเรื่องการศึกษานะครับองค์กรต้านโกงต่างๆครับถ้ารวมพลังเข้ามาได้จะเข้มแข็งมากๆครับและร่วมมือกับภาคธุรกิจครับภาคธุรกิจมีความคิดสร้างสรรค์ดีๆเยอะนะครับถ้าจะเอาธุรกิจเข้ามาร่วมด้วยนะครับเวลาจะจ้างภาคธุรกิจเข้ามาช่วยกทมก็อย่าไปเขียนสเปคที่ไปจำกัดความคิดครับควรเปิดให้ภาคธุรกิจใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้มากที่สุดก็จะสามารถทำให้งานบรรลุผลนะครับเกิดนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นได้ครับ
คือแม้จะเป็นผู้สมัครอิสระแต่ว่าแน่นอนก็ต้องหาแนวร่วมในการทำงานร่วมกันเพื่อที่จะทำงานแบบเป็นเครือข่ายให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเหรอคะอาจารย์
การที่คุณชัชชาตินะครับถ้าสามารถทำงานกับภาคีสังคมได้นะครับก็จะมีสังคมหนุนหลังการไปทำงานกับราชการอื่นๆนะครับหน่วยงานรัฐส่วนกลางกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับและคุณชัชชาติมีจุดแข็งอยู่แล้วก็คือความเป็นผู้สมัครอิสระนะครับแม้จะเคยสังกัดพรรคการเมืองมาก่อนนะครับแต่สุดท้ายก็ออกมาเป็นอิสระแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารักษาความเป็นอิสระต่อไปได้นะครับเวลาจะไปทำงานกับรัฐบาลต่อไปนะครับไม่ว่าเป็นรัฐบาลไหนไปขอความร่วมมือนะครับก็จะขอความร่วมมือได้ง่ายครับเพราะฉะนั้นกทมเปลี่ยนบทบาทจากที่ต้องทำเองทุกอย่างนะครับพอแก้ปัญหายากๆนะครับก็อาจจะขอความร่วมมือหน่วยงานอื่นเชิญหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งเครือข่ายมาหารือกันอำนวยความสะดวกนะครับให้กับหน่วยงานที่เขาทำทำได้อยู่แล้วให้เขาทำดียิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่ากทมนะครับอาจจะเลือกเล่น บทเป็นผู้นำหรือบทเป็นผู้ตามหรือคนที่หนุนก็แล้วแต่เรื่องครับว่าเรื่องนั้นใครมีทรัพยากรอะไรนะครับเอามาวางบนโต๊ะด้วยกันทุกคนทำเพื่อผลประโยชน์ประชาชนนะครับก็จะทำให้การทำงานยึดผลงานเป็นตัวตั้งครับและผลงานนั้นก็จะเป็นของทุกฝ่ายที่เข้ามาร่วมครับถ้าทำแบบนี้ได้ระดมพลังเครือข่ายได้อุปสรรคยากๆก็แก้ได้ครับ
จะขับเคลื่อนอย่างไรถึงจะทำได้สำเร็จคะ
ผมเชียร์นะครับให้ท่านผู้ว่าท่านใหม่คุณชัชชาตินะครับทำงานใหญ่ให้สำเร็จนะครับให้ให้คุณกรุงเทพให้ได้โดยพาราชการทำงานแบบใหม่ครับเพิ่มความยืดหยุ่นหนุนภาคสังคมระดมพลังเครือข่ายครับที่สำคัญครับพอท่านผู้ว่าทำงานกับประชาชนแล้วประชาชนนะครับก็ต้องหนุนท่านอย่าปล่อยให้ผู้ว่าเดินหน้าอย่างเดียวดายครับอย่าให้ท่าน walk alone ครับเราเลือกท่านแล้วเราต้องมาช่วยกันต่อไปครับ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ เพื่อนำพาเมืองหลวงของประเทศไทยให้เดินหน้าต่อไปปักธงให้ได้ในเวทีโลกด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ